อันนี้ก็จะเป็น อะไหล่นะครับโซนอะไหล่นะครับ เดี๋ยวจะมี นำชมนะครับอันนี้นำท่านผู้ชมมาชม อะไหล่โดยคร่าวๆนะครับ รายละเอียดนะครับเพิ่มเติม สอบถามได้นะครับโทรมาสอบถามเราได้นะฮะอันนี้จะผมจะพาชมก่อนนะครับว่ามีในส่วนอะไรบ้างนะฮะ อะไหล่ของเรามีสำรองเยอะแยะนะครับ นะฮะ ครับเช่นเคยครับคลิปนี้ก็อยู่กับผมคนนางรอง channel สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม นะฮะ นี่เลยครับสปริง นะฮะสลัก มีเยอะเลยนะครับมีหลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น carrier นะครับ roller สลักเรามี หลายขนาดหลายรุ่นนะฮะดูฮะ จบแน่นอนนะครับจบแน่นอนนะครับไม่ผิดหวังนะฮะ เข้ามาปรึกษาเราได้นะครับนะฮะ อะไร ครบครันอันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ นะครับ เครื่องยนต์อยู่สี่ตัว นะฮะ แล้วก็จะเป็นอ่า อันนี้จะเป็นชุดปั๊มหรือมั้งครับเนี่ย เดี๋ยวนะ นะ ชุดปั๊มแพร control นะครับตัวเดิน ตัวเดินนะครับ เป็นเก่าญี่ปุ่นนะครับเก่าญี่ปุ่นนะฮะ นะ ครับ สภาพสวยนะครับ เอส เค หนึ่งสามห้า หลากหลายนะครับให้ท่านเลือกนะครับนะฮะต้องการ ชิ้นไหนนะฮะ ชิ้นส่วนเรามีเยอะแยะนะครับบุ้งกี บุ้งกีสวยๆนะครับ สวยๆเลยมีให้เลือกหลายขนาดหลายราคานะครับ ตัวเดิน ล้อนำกระบอก นะฮะ roller ใหญ่มาก เล็ก อันนี้น่าจะเป็น อะไร roller carrier นะครับดูฮะ นะครับ อันนี้ชุดนี้ใหญ่นะครับ พี ซี สองร้อยนะครับ นะฮะ ดูครับทั้งชุดนะครับ ทั้งชุดนะครับใหม่ๆเลยนะครับ สวยๆนะครับ นะฮะ ดูครับ มีให้ท่านเลือกนะครับเยอะแยะไปหมดนะครับ ลองมาชมได้นะครับลองมาชมได้นะฮะมาเลือกมาดู นะฮะ ต้องการอะไรนะครับมาปรึกษาทางเราได้หรือว่าโทรมาก็ได้นะครับ นะฮะเรามีให้เลือกเยอะนะครับดูฮะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกาด นะฮะ สองร้อยขีดแปด นี่ก็เป็น roller ร้อยยี่สิบนะฮะอันนี้ เอส เค ร้อยยี่สิบนะครับ นะฮะ โอ้มีเยอะเลยนะครับ มีเยอะเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมคร่าวๆก่อนนะครับ ด้านนี้นะครับด้านนี้ก็จะเป็นล้อนำ อันนี้ตัวคีบ นะครับชุดคีบ โซ่ นะครับ นะครับ อยากได้ไหนสอบถามได้นะครับสอบถามได้ราคาเป็นกันเองนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นมอเตอร์ตัวเดิน หรือเปล่าเนี่ย นะฮะใบแท็ก ใบแท็กใหม่หลายขนาดนะครับผมดูครับ ดูครับ โอเคครับผม ยังไงก็อย่าลืม กดติดตามนะครับให้ทางช่องของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะเดี๋ยวมีข้อมูลดีๆใหม่ๆนะครับเดี๋ยวผมจะนำเสนออีกทีนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ